สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับน้องไลอัน ก็หลายหลายคลิปที่ผมไปดู แล้วก็ไปดูคลิปคุณพระช่วย นะครับ ที่เขาจัดคอนเสิร์ต นะครับ เอฟ ซี ไปฟังนะครับ เพลงที่น้องร้อง โอ้โหร้องกับวงใหญ่ แต่งตัวเป็นทางการ นะครับ เพราะมากนุ่มมากเสียง มีเครื่องสายชุดใหญ่ เครื่องเป่า นะครับ มีระนาด โอ้โห ไปฟัง เพราะจริงๆนะครับ ลูกเอื้อนลูกเอย นะครับ เออ นานๆเรา ผมไม่รู้ว่าน้องเขาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้นะครับ โอ้โห ไปดูแล้ว มันต่างกัน อันแบบนั้นเป็นทางการนะครับ น้องไลอันก็บอกตื่นเต้น นะครับ เพราะ ยังไปแสดง ทำงานวัดงานอะไรเนี่ยเขาหยอกล้อ เอฟ ซี ได้อะไรได้ เอฟ ซี ก็มองนู่นมองนี่ตามที่ไลอันบอกนะครับ หันซ้ายหันขวาดูนู่นดูนี่ แต่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่ว่าที่ผมดูอ่ะ ที่คุณพระช่วยจัดอ่ะ The Hub The Hub อะไรนั่นอ่ะ นะครับ น้องไลอันบอกทุกสายตาก็จับจ้องบนเวทีที่ตัวน้องไลอัน มันก็เกิดการประหม่าเขินๆนะครับ เออ น้องก็บอกว่า เออ รู้สึกว่าประหม่านะ ครั้งที่สองก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังประหม่านะครับ เออ แต่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับ เพราะมากเลย เสียงนุ่ม เครื่อง ดนตรีก็เพราะนะครับ โอ้โห เครื่องสาย เครื่องเป่า เครื่องอะไร โอ้โห ครบชุด อันนั้นชุดใหญ่ ชุดใหญ่ แล้วก็ มาคุยกันต่อเรื่องร้องข้ามกำแพงเรื่องอะไรเนี่ย นะครับ ที่ เอ่อ น้องไลอัน แล้วคุณศิรินทามา เออ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนาน <laughs> ไปดูได้เลยนะครับ เอ่อ เทปที่คุณศิรินทามาที่ให้น้องไลอันทักทายนะ โอ้โห หยอกล้อกัน เออ คุณศิรินทาก็ดัดเสียงดัดอะไร น้องไลอันก็บอกว่าโอ้ยกินน้ำขิงยา <laughs> หรือว่า เออหยอกว่า เออ ข้อเข่าเป็นยังไง โอ้ เออ มันเป็นอะไรที่ว่าเหมือนเป็นกันเอง และแบบว่าที่คุณศิรินทาบอกกันแหละ นะครับ อยู่กันมาจนเหมือนลูกตัวเอง ลูกจริงๆนะครับ เออ ความผูกพันเหมือนลูกจริงๆ เมื่อเช้าก็ได้เห็นคุณศิรินทาเขาให้สัมภาษณ์อะไรก็เกี่ยวกับน้องไลอัน ก็ว่าเออ น้องไลอันเขาก็ ยังว่าแหละปฏิบัติตัวดีพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังรักยังติดตาม นะครับเมื่อก่อนคุณศิรินทาก็บอกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงกลัวจะเดินนอกเส้นทางคือว่าเวลา เวลาดังแล้วก็กลัวน้องเขาจะเหลิงหรืออะไรแต่มันไม่มีแบบนั้นโอ้เราก็ต้องนับถือ เอ่อพ่อแม่น้องที่ประคับประคองน้องและนิสัยของน้องอีกนะครับมันเป็นที่นิสัยของน้องด้วยนะครับถึงได้ปฏิบัติตัว ได้ดี นะครับก็ ไปดูไอ้ร้องข้ามกำแพงคุณศิรินทาเขาก็บอกว่าโอ้ย เจอกันแบบ ความผูกพันมันเหมือนเหมือนแม่ลูกจริงๆเหมือนแม่ลูกจริงๆแล้วก็ น้องไลอันก็ทักคุณศิรินทาเอ่อ เรียกแม่ คุณศิรินทาบอกเออ เคยมาเอ่อตุ๊ด <laughs> มันเป็นอะไรที่ว่าหยอกล้อกันได้อะเออ มันมันความผูกพันแบบ แบบคุณศิรินทาบอกอ่ะ มัน ใกล้ชิดมันมีความผูกพันก็แบบ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านใช่ไหม เราติดตามน้องเรา เอ็นดูน้องเราดูน้องทุกหลายๆคลิปมันเกิดความผูกพันมันเหมือน เหมือนลูกหลานของเราแล้ว มันเหมือนลูกหลานของเราเราแล้วนะครับ เออ เช้าก่อนกินข้าวเราก็เห็นหน้าก่อนเลยดูคลิปดูอะไรเย็นก่อนนอนก็ดูคลิปดูอะไรบางครั้งลูกเราแท้ๆเลยเรายังไม่ได้เห็นหน้าตั้งแต่เช้า <laughs> เช้า เขาก็ไปทำงานกลางวันก็ทำงานเย็นมาบางทีเราเข้าห้องก่อนหรือว่าลูกเข้าห้องก่อนบางครั้งก็ไม่ค่อยเห็นหน้ากันเห็นหน้าจริงๆสักชั่วโมงสองชั่วโมง <laughs> นี่เรื่องจริงผมไม่ได้พูดล้อเล่น บางทีลูกหลานเรานี่ยังเห็นหน้าน้อยกว่าน้องไลอันนี่ น้องไลอันบางทีส่งเราเข้านอนจนหลับเมื่อไรเราไม่รู้ <laughs> ใน YouTube อ่ะนะใน YouTube อ่ะเห็นไหมเออเราดูเราอะไรเนี่ยมันเกิดความผูกพัน คือว่า แต่คนอื่นเป็นเปล่าผมไม่รู้แต่ผมนี่เช้ามาก็ไม่รู้ว่าคลิปใหม่คลิปเก่าผมเลื่อนดูก่อนเลยนะครับดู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 แล้วก็ไปอาบน้ำ นะครับอาบน้ำแล้วมาทำงาน ก็ดูคิดดูเองอะ ตื่นมาเราก็ต้องดูดูกลางวันว่างเราก็ดูเนี่ยเห็นไหมว่างผมก็มาคุยกัน <laughs> อดไม่ได้ก็อยากจะทักทายทีแรกว่าจะไลฟ์สดแต่ก็กลัวเวลามันไม่มี นะครับเออตอนนี้ก็มาที่สนามเขาก็เตะตะกร้อกันนะครับเป็นสวน เป็นสวน พักผ่อนออกกำลังกาย แล้วเราก็ เลยมานั่งพูดคุยกันทีแรกว่าจะไลฟ์สดสักครึ่งชั่วโมงก็กลัวเวลาไม่พอเพราะ เดี๋ยวมีคน วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เขามีดนตรีมีอะไรแล้วก็เสียงดนตรีมันจะเข้ามานะครับช่วงนี้ว่างๆเขากำลัง จัด ลำโพงจัดอะไรเราก็เลยเออมาคุยกันว่าเออ ว่าไปดูนะครับเทป เอ่อร้องข้ามกำแพงกับคุณศิรินทา ก็มีหน้าแล้วว่าวันลานั่นกับคุณศิรินทาก็ร้องคุณไฮคุณ เอ่อ หลายหลายคน ที่ร้องคุณสุนารีนะครับ คุณสุนารีก็ร้องกันโอ้โหเออ ถือว่า เออ เป็น เป็นแม่เป็นลูกกันแล้วคุณศิรินทาบอกนะครับ เอ่อก็น้องไลอันก็บอกคุณศิรินทานี่ก็ เป็นไงล่ะสั่งสอนมาแบบ แบบจี้เลยว่าผิดนู่นผิดนี่เสียงหูนี่ขั้นเทพเลยน้องไลอันบอกว่า ผิดนิดผิดหน่อยก็ต้องให้แก้ให้อะไรพยายามหัดร้องให้ดีก็นี่เป็นอะไรที่ว่าเขารักและห่วงใยแล้วก็พยายามทำให้น้อง เขาร้องเพลงให้ดีนะครับเออร้องเพลงให้ถูกและเราไปสังเกตดูได้ น้องร้องเพลงถูกร้องเพลงเพราะนะครับ แล้วก็ไปดูตอนไอ้รายการคุณพระช่วยที่เขาเอามาออก อากาศตอนที่ว่าไปร้องอะไร The Hub The Hub อะไรนั่นนะ นะครับ เสียงน้องนี่หวานนุ่ม แล้วเครื่องสายเครื่องดนตรีเครื่องอะไรนี่โอ้โห สุดยอดสุดยอดพูดง่ายๆสุดยอดเลย นะครับยิ่งฟังยิ่งหลง ยิ่งฟังยิ่งเพราะ นะครับเออหลงจริงๆเออ ก็ไปฟังดูสินะครับไอ้หน้าเวทีก็อีกอย่างแสดงสดก็อีกอย่างนะไอ้นี่แบบ ในฮอใหญ่ๆอ่ะคนเยอะๆอ่ะ เครื่องเสียงเครื่องอะไรเขาก็ เต็มที่เลยวงใหญ่ นะครับ ฟังโอ้โหน้องนี่สุดยอดมีหน้าละคุณศิรินทาเขาถึงได้จี้ได้ชัยกรรมการทุกคนก็ถึงได้จี้ได้ชัยนะครับพยายามให้น้อง ร้องเพลงให้ถูก จิตจลักษณะแนะนำถือว่าแนะนำ อันไหนไม่ถูกนี่แหละ คณะกรรมการ ใช่ไหม อันไหนไม่ถูกอันไหนไม่ ถูกน้อยถูกมากอะไรก็แนะนำอันไหนจะเกินจะเลยก็ลังมาว่าเออตรงนี้ลูกเอื้อนลูกเอ่ยก็แนะนำจนน้องไลอัน เป็นได้ทุกวันนี้ก็โอ้โหประทับใจแล้วพ่อแม่ต้องขอขอบคุณพ่อแม่เขาสั่งสอนมาดีแนะนำมาดีนิสัยน้องเขาถึงได้ เป็นแบบนี้นะครับนิสัยดี พูดจาเพราะหยอกล้อนิ่มๆนวลๆนะครับเออไม่กระโชกโฮกฮากอะไรกี่มาน้อยที่ผมดู นะครับเรา เราเป็นผู้ผู้หลงไหล นะ ผู้หลงไหลรูปรสกลิ่นเสียง <laughs> จริงๆผมที่หลงไหลเลยรูปรสกลิ่นเสียงของน้องไลอันเนี่ย รูปก็งามนามก็เพราะนะครับเสียงก็ดี มีเสน่ห์ในตัวนะครับมีเสน่ห์ในตัวแค่เห็นหน้าเห็นอะไรนี่ก็โอ้ย พูดไม่ยังไม่ต้องร้องยังไม่ต้องขยับปากหรอกแค่เห็นหน้าแค่นั้นแหละนะครับเออวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุยกันเพลินๆนะครับฐาน คนรักน้องเหมือนกันวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ